สวัสดีค่ะเด็กๆที่อยู่ที่บ้านทุกคนนะคะ วันนี้เราเจอกันเด็กๆพักผ่อนสงกรานต์แล้วใช่ไหมยังมาโรงเรียนไม่ได้ใช่ไหมคะเมื่อเช้าพบกับครูบีไปแล้วใช่ไหมได้เรียนอะไรครูบีคะ ใช่แล้วได้เรียนเรื่องของเลขอะไรคะ เลขไทยวันนี้ครูตุ้มจะพาเด็กๆมา ชวนเด็กๆมาสังเกต การสังเกตโดยใช้สายตานะคะเราใช้ตาสังเกตการสังเกตมีหลายอย่างใช้มือสังเกต ใช้ตาสังเกตใช้ปากใช้จมูกแต่วันนี้ครูตุ้มจะพาเด็กๆมา สังเกตด้วยสายตาอยากรู้ไหมว่าเป็นยังไงเด็กๆมองค่ะมอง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 ดูข้างหลังครูตุ้มสิ เป็นยังไงคะสังเกตหรือยังครูตุ้มอยู่ที่ไหนเนี่ย ใช่แล้วจะมีต้นไม้ ร่มรื่นด้วยต้นไม้แล้วก็ดอกไม้ถ้ามีใช่ไหมคะเอาล่ะเดี๋ยวจะพาไปสังเกตอีกสายตาดีๆนะคะไปดูซิว่านอกจากต้นไม้แล้วมีอะไรอีกมาดูกันค่ะ มาทุกวันเลยรู้ไหมสังเกตสิเห็นมีอะไรบ้างคะ ในสวนเห็นไหมคะว่ามีอะไร มี รูปปั้นสีทองเห็นไหมนั่นคือในนิวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีพระอภัยมณีเป่าปี่ให้เด็กอยากรู้นะเดี๋ยวเราจะเรียนตอนประถมแล้วก็มีนางยักษ์อยู่ในบ่อเด็กๆอาจจะไม่เคยสังเกตเลยก็ได้เพราะเดินผ่านไปผ่านมาเอาล่ะแต่นี้เด็กมาดูคืออยากให้เด็กดูพ่อแม่อะไรนะ ดูสิคะพ่อแม่อะไรเอ่ย ครอบครัวของกระต่ายมีกระต่ายกี่ตัวนับสิคะ1 2 3 4สังเกตกระต่ายทั้ง4ตัวมันแตกต่างกันตรงไหนติ๊กต๊อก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  อย่างน้อยแตกต่างท่าทางใช่ไหมคะจะมีบางตัวนั่งท่าเอียงคอบางตัวนอนหมอบบางตัว นั่งสองขาสิ่งที่กระต่าย4ตัวนี้แตกต่างกันคืออะไรคะ หูแล้วก็สีใช่แล้วเด็กๆสังเกตเป็นแล้วการสังเกตมีประโยชน์นะคะมองอะไรเราต้องจำให้ได้แล้วเราจะได้รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนอะไรแตกต่างอะไรที่เหมือนกันอยากรู้ไหมเดี๋ยวครูจะมีกิจกรรมให้เด็กทำอยากไปดูไหมคะว่าครูจะทำอะไร อยากดูตามมาเลยค่ะตามมาเลยค่ะ เอ๊ะเป็นยังไงคะ สังเกตสิ ครูตุ้มอยู่ตรงนี้กับครูตุ้มอยู่ ตะกี้นี้ครูตุ้มอยู่ตรงไหนนะ ที่อีกที่หนึ่งกับอีกที่หนึ่งเหมือนกันไหม เด็กๆใช้สายตาสังเกตสิติ๊กตัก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 เหมือนไหมคะ อ๋อไม่เหมือนตะกี้เด็กๆเห็นอะไรข้างนอกจะเห็นเป็นสีเขียวมีต้นไม้มีเสียงซ่าซ่าเหมือนเสียงอะไรทายๆได้ซ่าซ่าติ๊กตัก เหมือนเสียงน้ำหยดน้ำพุใช่มันมีน้ำพุแล้วก็จะเจอสวน สวนพระอภัยมณีเด็กๆไม่เคยเดินไปผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวถ้าเกิดว่าสัปดาห์ต่อไปหรือว่าเปิดเทอมมาเรียน onsite มาเรียนที่โรงเรียนเด็กๆสังเกตนะว่าในสวนพระอภัยมณีมีอะไรบ้างเราเห็นอะไรคะ เห็นพระอภัยมณีกำลังทำอะไรเป่าปี่ แล้วก็เห็นอะไรคะเห็นกระต่ายนอกจากพระอภัยมณีกระต่ายยังมีอะไรอีกเยอะแยะเลยเด็กๆมาค้นหาด้วยตอนนี้ครูตุ้มอยู่ที่ไหน ในห้องใช่แล้วในห้อง ครูตุ้มมาอยู่ในห้องเด็กๆก็สังเกตมันแตกต่างกันใช่ไหมคะมีสิ่งที่แตกต่างกันนอกจากที่สถานที่แล้วเดี๋ยวจะมีอีกสิ่งหนึ่งที่เด็กมาดูซิว่าคุณครูมีอะไรให้เด็กสังเกตมาดูกันเลยลองดู เป็นยังไงคะ เด็กๆเห็นอะไร เห็นลูกบอลมานับซิลูกบอลมีทั้งหมดกี่ลูก1 2 3 1ก็เรียงลำดับที่1อันนี้เป็นลำดับนะลูกไม่ใช่จำนวนนะตัวเลข1นี่แทนลำดับที่1 2ลำดับที่2 3ลำดับที่3เด็กๆสังเกตสิว่าลูกบอล3ลูก มันมีลูกไหนที่แตกต่าง ลูกไหนคะ ใช่แล้วเก่งมากตบมือหลายคนรู้แรกแตกต่างคือลูกที่2มันแตกต่างตรงไหน ลูกที่2มีอะไร มีเป็นลักษณะเหมือนหน้าคนใช่ไหมคะดูสิคะหน้าคน แตกต่างแต่สิ่งที่เหมือนกันอันนี้ครูถามแตกต่างนะแต่ลูกบอลที่เหมือนกัน3ลูกเป็นยังไงคะ เหมือนกันตรงอะไรคะลูก สีถูกต้องสี เขียวเหมือนกัน รูปทรงเหมือนกันคือทรงกลมทรงกลมทรงกลมแต่ลูกบอลที่แตกต่างคือลูกที่สองมันทำไมคะมันมีหน้าตาขึ้นมานั่นเองนะคะเก่งมากเลยแต่นี้นอกจากลูกบอลแล้วเดี๋ยวครูมีอะไรให้ดูอีกลองมาอ้าวมีอะไรคะ ดูสิ เป็นตะกร้ากี่ใบนับกัน1 2 3ตะกร้า3ใบในตะกร้ามีอะไรสังเกตดู อ๋อติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เห็นแล้วใช่ไหมตะกร้าใบไหนที่ต่างจากเพื่อนหรือไม่เหมือนเพื่อนใบที่เท่าไหร่คะ เด็กๆเห็นเป็นใบที่เท่าไหร่ที่มันไม่เหมือนเพื่อน1 2 3ใบที่เท่าไหร่คะถูกต้องใบที่3เอามาดูความไม่เหมือนก่อนอะไรไม่เหมือนคะ ของในตะกร้าตะกร้าเหมือนกันไหมลูกตะกร้าเหมือนกันไหมคะตะกร้าเหมือนกันตะกร้ามีสีอะไรสีชมพู ทรงกระบอกขึ้นมาและในของในตะกร้า3ใบนี้ มันต่างกับตรงของในตะกร้าใช่ไหมคะตะกร้าใบที่1กับใบที่2ทำไมมีของเล่นคล้ายกันแต่ตะกร้าใบที่3ของเล่นในตะกร้ามันทำไมคะ มันไม่เหมือนกันนั่นเองนี่แหละค่ะเด็กๆใช้ สายตาสังเกตเก่งมากเรารู้ว่าอะไรที่มันเหมือนและอะไรที่ไม่เหมือน เดี๋ยวเราจะมาลองทำแบบฝึกหัดกันซิว่าเด็กๆมองและสังเกตเป็นไหมพร้อมหรือยังพร้อมแล้วมาเลยค่ะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆหยิบใบงานเมื่อเช้าเด็กใบที่เมื่อเช้าที่เด็กทำกับครูบีไปนะคะที่เขาจะเขียนวันจันทร์ใช่ไหมคะนั่นแหละเด็กๆหยิบมาดูและเด็กดูซิว่าคำสั่งคืออะไรดูตรงนี้นะคะทุกคนชี้ตามกากบาท ภาพที่ต่างพวก เอาล่ะอ่านอีกครั้งค่ะกากบาทภาพที่ต่างพวกตะกี้เราดูแล้วใช่ไหมคะภาพที่ต่างพวกก็คือที่มันไม่เหมือนกันภาพแรกเป็นภาพอะไร แอปเปิลแอปเปิลมีหนึ่งผล สองสามผลเด็กๆดูผลที่เท่าไหร่ที่มันต่างพวกต่างตรงไหน ต่างตรงไหนคะ หลายคนบอกภาพที่สามต่างตรงไหนคะ ต่างตรงภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองมันเหมือนกันเพราะมันมีใบภาพที่สามมีไหมคะ ไม่มีดังนั้นภาพนี้ไม่เหมือนกันไม่เหมือนเพื่อนใช่ไหมเด็กๆกากบาทวิธีกากบาท จำไว้นะลูกให้จุดจากตรงนี้ มุมนี้มานี่เลยลากมาอีกมุมหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ลากมาอีกมุมหนึ่งเลยนะคะ ต่อไป ภาพอะไร ภาพรองเท้า ดูนะสังเกตที่ดี อะไรที่ไม่เหมือนเพื่อนกากบาทเอง ภาพต่อไปเป็นภาพอะไรคะ ภาพถ้วย3ใบ ภาพสุดท้าย เก้าอี้ง่ายมากสำหรับเด็กอ.3 ของคุณครูเด็กๆไปทำเองนะคะเด็กๆเก่งมากคุณครูรู้แล้วว่าเด็กๆทุกคนเวลามาโรงเรียนเนี่ย ตอบได้ทำอะไรได้หมดภาพแค่นี้ทำได้ไหมคะทำได้ทำไปอย่างสนุกสนานพักผ่อนแล้วเราก็ทำอยู่บ้านสนุกสนานไม่ต้องออกไปไหนนะคะลูกเราทำเสร็จแล้วก็อยากจะระบายสีก็ระบายสีเอาละค่ะสำหรับวันนี้การสังเกตตาเอาแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย